Next Station New Coast KHUKHOT Station คอนโดใหม่ vibe ดีราคาเริ่มต้นเพียง 1.39 ล้านบาทเท่านั้น อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดพาเพื่อนๆมาดูคอนโดติดสถานีรถไฟฟ้าคูคต และยังติดทะเลส่วนตัวอีกด้วย จะน่าอยู่และเป็นส่วนตัวขนาดไหนต้องมาดูเองให้เห็นกับตา อย่างห้องนี้เป็นห้องตัวอย่าง Type 1 Bedroom Plus เข้ามาจะเจอกับโซนนั่งเล่น ส่วนขวามือจะเป็นห้องนอนที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำ ส่วนอีกด้านหนึ่งของห้องจะเป็นพื้นที่สำหรับโซนรับประทานอาหาร ห้องครัว และห้องอเนกประสงค์ที่สามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนอนเล็กได้ ถือเป็นห้องที่ฟังก์ชันครบและ layout สวยมากๆ มาดูห้องเองยังอยากได้เลยล่ะครับ อ่ะพูดขนาดนี้แล้วขอแอบเซลฟี่หน้ากระจกซะหน่อย ภายในโครงการนะครับเขายังมีห้อง Type Studio ขนาดเริ่มต้นอีกด้วย หรือจะเป็นห้อง Type 1 Bedroom ขนาดพื้นที่ใช้สอย 27.05 ถึง 28.10 ตารางเมตร อันนี้ก็ดีมากๆ อันนี้แอดว้าวมากๆเลยแหละครับ จะเป็นภาพเปรียบเทียบของทำเลคูคตเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าย่านคูคตเจริญขึ้นมากๆเลย มีห้างที่มีของกินเพียบและยังมีสถานีรถไฟฟ้าอีกด้วย โครงการเขาจะเปิดให้จองครั้งแรกสำหรับตึก A และตึก C ในวันที่ 15 มีนาคมนี้ ราคาเริ่มต้นเพียง 1.39 ล้านบาทเท่านั้น ใครที่อยากได้ห้องวิวทะเลส่วนตัว หรือจะเป็น Beach Access Pool Access หรือ Garden Access ต้องรีบไปจับจองกันนะครับ กับโครงการ New Coast KHUKHOT Station ครับ